ศึกประลองวิชาตัวเบา ระหว่างสำนักเส้าหลิน และสำนักยาจก
โปรดชี้แนะข้าด้วย ไต้ซือ
อามิตาพุทธ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มการประลองได้
จับตาดูดีๆล่ะ วิชาแรก อีตุม จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์
คล่องแคล่วว่องไว น่าเลื่อมใส ต้องเจอวิชาใหม่ อีตูด
ฮะ ตูดเลยเหรอ อย่างนี้ต้องเจอท่าอีชู
ฮะ ท่าอีชูเลยเหรอ ว่ากันว่าเป็นท่าที่ยากที่สุดที่เคยมีมา
พร้อมนะ แนบ พร้อมครับพี่ ท่าไม้ตาย กระเลียนเหินหาว ช่วยด้วย โอ้ยแนบ ช่วยกูด้วย เอากูลงไปที
นั่นไง เหินขึ้นต้นไม้ไปเลย รู้งี้ใช้วิชาลิงลมซะก็ดี
ลงยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้โห